สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์รอบชิงชนะเลิศ รายการ Tour Championship สองพันยี่สิบสาม ณ Bonus Arena เมือง Hull ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง นิวโรเบอร์สัน เอาชนะจอห์นฮิกกิน สิบต่อเก้า เฟรม รางวัลเบรกสูงสุดจัดทำหนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ หกหมื่น ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่น ปอนด์ รายการนี้เป็นการนำนักสนุกเกอร์ แปด อันดับจากตาราง One Year Ranking สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม มาทำการแข่งขัน โดยมีนักสนุกเกอร์ที่เข้าอันดับดังนี้ มาร์ค อัลเลน ฌอณ เมอร์ฟี่ มาร์ค เซลบี้ อาลี คาร์เตอร์ ไคเลนวินสัน ไลอันเดย์ โรเบิร์ต มิลกิน และดิงจุนฮุย ระบบการแข่งขันใช้ระบบ สิบใน สิบเก้า เฟรม ตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ผลการแข่งขันวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไคเลนวินสันพบฌอณ เมอร์ฟี่ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สิบสาม ครั้ง ไคเลนชนะ สี่ ครั้ง ฌอนชนะ เก้า ครั้ง เจอกันล่าสุดในรายการ Player Championship สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศ ฌอนเอาชนะ หกต่อสาม เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ไคเลนวินสันแข่ง หกสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบ แพ้ สิบแปด เสมอ สาม ครั้ง ฌอนเมอร์ฟี่แข่ง สี่สิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบสาม แพ้ สิบสาม เสมอ หนึ่ง ครั้ง เทียบเคียงจากสถิติแล้วในการเจอกันและผลงานส่วนตัว ฌอนเมอร์ฟี่ดูดีกว่าช่วงตัว แถมฟอร์มการเล่นดุดันไม่เกรงใจใคร มาเจอกันตอนนี้นักมายากล ฌอนเมอร์ฟี่จะผ่านได้ไม่ยาก ผลปรากฏว่านักรบตาหวานไคเลนวินสันทำการบ้านมาดี วางแผนไว้ดีว่าจะต้องแทงอย่างไรกับนักมายากลฌอนเมอร์ฟี่ แทงแบบไม่เว้นช่องให้หายใจกันเลย สี่ เกมรวด หนึ่งร้อยแปด แปดสิบสี่ หกสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แต้ม ขึ้นนำไปก่อน สี่ต่อศูนย์ เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที กลายเป็นหนังคนละม้วน ฌอนเมอร์ฟี่โชว์ กดเบรก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แต้ม และโดยเฉพาะเกมที่ แปด ไคเลนวินสันเข้าเบรก หกสิบสาม แต้ม ไปไม่สุด แต้มไม่ขาด แถมวางสนุกทิ้งของยากเอาไว้ต่างหน้า แต่ฌอนเมอร์ฟี่แก้สนุกสี่ชิ่ง มาโดนลูกแดง แบบคนดูส่งเสียงร้องอื้ออึงทั้งสนาม และสุดท้ายไล่ตามมาปล้น หกสิบเจ็ดต่อหกสิบสาม แต้ม ปล้นเกมไปหน้าตาเฉย ตามมาเสมอ สี่ต่อสี่ เฟรม ในเซสชั่นหนึ่ง เซสชั่นสอง บรรยากาศเกมเหมือนนัดเพื่อนมาปาร์ตี้ แลกคิว แลกเกม ได้ไปคนละสองเกม เสมอกัน หกต่อหก เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที นักมายากล ฌอน เมอร์ฟี่ ช่วงชิงความได้เปรียบแทงพรวด สอง เกมรวดขึ้นนำไปก่อน แปดต่อหก เฟรม เกม สิบห้า ไคเลนวินสันฮึดสู้ไล่ตามมา เจ็ดต่อแปด เฟรม เกม สิบหก ฌอน เมอร์ฟี่ได้จังหวะเข้าเบรก เก้าสิบห้า แต้มขึ้นแท่นไปก่อน เก้าต่อเจ็ด เฟรม เกม สิบเจ็ด นักมายากล ฌอน เมอร์ฟี่ ปิดฉากเก็บแต้มเก็บเกมเอาชนะไป สิบต่อเจ็ด เฟรม ฌอน เมอร์ฟี่เป็นแชมป์รายการ Tour Championship สองพันยี่สิบสาม รับเงินรางวัล หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ หก ล้านบาท พร้อมรับคะแนนทำให้อันดับเลื่อนขึ้นมาจากอันดับ หก ขึ้นมาอยู่อันดับ สี่ ไคเลนวินสันรองแชมป์รับเงินรางวัล หกหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สองล้านสี่แสน บาท พร้อมรับคะแนนทำให้อันดับยังคงอยู่ที่เดิมอันดับ เจ็ด รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มไรอันเดย์ในนัดที่แพ้มาร์คเซลบี้ สิบต่อเจ็ด เฟรม รอบก่อนรองชนะเลิศ เป็น maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มครั้งที่ สาม ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ของประวัติศาสตร์ maximum break รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สี่แสน บาท สำหรับโปรแกรมสนุกเกอร์รายการถัดไป World Championship สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ English Institute of Sport เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ ส่วนรอบ สามสิบสอง คนถึงรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Crucible Theatre เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง รอนนี่ โอซูลิแวน เอาชนะจัดทัม สิบแปดต่อสิบสาม เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม มี สอง คน นิวโรเบสัน แกรมดอต เงินรางวัลแชมป์ ห้าแสน ปอนด์ รองแชมป์ สองแสน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ ส่วน Maximum Break มีรางวัลแยกเป็นถ้าทำได้ใน Crucible Theatre สี่หมื่น ปอนด์ ถ้าแทงเบรกในรอบคัดเลือก หนึ่งหมื่น ปอนด์ รายการนี้เป็นการระดมพลนักสนุกเกอร์ชั้นนำทั่วสารทิศให้สิทธิ์อันดับ หนึ่งถึงสิบหก ไปยืนรอในรอบสายสองคน เช่น รอนนี่ โอซูลิแวน แชมป์เก่า ลูก้า เบเซล มาร์ค เจ วิลเลียม มาร์ค อาเลน จอห์น ฮิกกิน จัดทัม มาร์ค เซลบี้ ชอน เมอร์ฟี่ นิล โรเบอร์สัน อาลี คาร์เตอร์ ไคเลวินสัน ไลอันเดย์ โรเบิร์ต มิลกิน ดิงจินฮุย แจ็ค ลิซอฟสกี้ ส่วนนักสนุกเกอร์ชาวไทยที่เข้าร่วมแข่งขัน ใบพัดศรีราชาพบไอรอนฮิลวันที่ สาม เมษายน เวลา สามทุ่มครึ่ง แจ็คสระบุรีพบน้องมิ้ง สระบุรี วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้าโมงเย็นและตีสอง หมูปากน้ำเป็นตัวยืนในรอบสามรอพบผู้ชนะจากรอบหนึ่งมาโกฟูหรือมาตินโอโดเนล รอบสองจิมมี่ไวท์ หากหมูปากน้ำชนะจะต้องเข้าไปตัดเชือกกับแอนเดสเปตอฟสแตนมูดี้ ชางอันดา เซียวโกตง ซึ่งเป็นงานหินไม่เบา เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้าโมงเย็นและตีสอง เอฟ วัน เป็นตัวยืนในรอบสามรอพบผู้ชนะจากรอบหนึ่งโมฮัมหมัด อิบราฮิม หรือแอนตัน คาชาคอฟ รอบสอง มาร์คจอย หาก เอฟ วัน ชนะจะต้องไปตัดเชือกกับดิแลน เอเมอรี่หรือมาไฮหลง หรือเอียนเบิร์นส์ ลิกกี้วอร์เดนสายนี้พอฟัดพอเหวี่ยงมีสิทธิ์ลุ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ